หัวซักลงหันเด้อ
วันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 นะครับ
เป็น 60เด้อ
วัดป่าบ้านมืด
<laughs> สาธุเด้อปู่เด
ตำบลปากร้าว้อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ
อ ท้าวเวสสุวรรณท้าวกุเวรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่วัดป่าบ้านมืด
แม่ครูหอมหวนชวนเรือนะครับผู้ขอทองครับผมสาธุ
ขั้นได้ยินเสียงแม่ครู
มาลำถวายมาลำขอพรรับโชครับทรัพย์มืออื่นครับพี่น้องโชคมาสุขทุกคนเด้อสาธุครับ
ที่ได้คารวะ กราบไหว้ลำถวาย งวดนี้ ขอให้ปังปังสุผู้สุคนพร้อมกับ FC สายบุญ
สาธุสาธุสาธุครับ
นะคะอยู่ กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ เพราะว่า หลังจากที่แม่ครู่ฉลอง มหาเจดีย์รุ่น19ยอดปูเอิญ ฉายา19ยอดนะคะ กาสิได้สร้างพระใหญ่นะคะพระใหญ่แต่ว่า เฮากับบ่ทันมีงบกสิเบิกวันนี้ล่ะ <laughs> มันยังอีกนางลำ <laughs> อาวันนี้ลำถวาย ปู่อนันตะวอนปู่ขอหวยต่อนะคะ เกือบมาบ่ทันเนาะไม่ไงเตียงเนาะ อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิ่งผ้าย่ำหอน ขอลำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงสูง ลูกขอไหว้เทพไทย บูชาเจ้าผู้ยศสูง
จักกาวกำเมืองใหญ่บาดาล
สวัสดีแม่
จักว่านั้นแสนนาน กะบ่มีไผฮู้ มีแต่ตำนานเจ้า
เข้าหอไหมล่ะ
อนันตาผู้ยิ่งใหญ่
เข้าหอไหม
ลูกมาขอกราบไหว้
ยังไม่ได้สีเลย
ไม่
องค์เจ้าให้เบิ่งแ
วันนี้จะเข้าหอไหม
ยังไม่รู้เลยพ่อ
ยง
สิมาลำหอกแกงคารวะองค์นาค
ไอเอกไปไหน
นะ
ไอเอกไปไหน
ผู้ที่
อยู่บ้าน
มันไม่มาเหรอ
ครองบาดาล
ตื่นไม่ทันมั้ง
เสื่อมนานมาแล้ว
ไปบ้านมันครั้งหนึ่งโอ้โหโคตรรกเลย
จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนินคืออินแต่ง
เออลกเลย
ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นทูปเทียนดอกไม้บายสีแต่งงามละหง
ขอให้องค์นาโค เปิดทิศทางให้งามแจ้ง เอาเด้อคันว่าโยตอง โยตองใบตองปิวแหวงโลกมาขอกาดเจ้าถวายท่านเบิ่งแงงเตรียมมากไม่คารวาบูชาเป็นใบสีผ้าขวัญแน่พอนำคุณคำ
โอว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสัตราคู่บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมทำองค์ขอให้ได้กราบไหว้ถึงให้ทั่วแดนทั่วทุกแคว้นใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยปือ
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องป่วยภัยให้ลูกหลานอยู่ดีเมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม
นำคำเอาคำจะโอนอ่อนถวายแล้วจังพรจังพรอยู่ย้อนอ่อนกายมวนเทพไทยกายเทียบแฝงกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังตึงพอ
ว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสัตราคู่บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์
ลงนอบน้อมจอมทำองค์ขอให้ได้กราบไหว้ถึงให้ทั่วแดนทั่วทุกแคว้นใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยปือ
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องป่วยภัยให้ลูกหลานอยู่ดีเมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่ อนี้ลูกได้ทำใบสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม
นำคำเอาคำจะอ่อนอ่อนถวายแล้วจังก่อนจังก่อนอยู่ย้อนอ่อนกายมวนเทพไทยกายเทพแฝงกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังเทิงพอ
ขอเสียงคนสิรวยแน่เร็ว
เอออย่าเงียบ <laughs> เงียบเลยคือคนสิบ่ถือเลขนี่แหละคือคนบ่ทันได้ใส่หนี้นี่แหละเป็นจังได๋บ่
อดเอา
<laughs> อดเอากูว่าอดเอา หลังวันที่16ออกแท้ๆละ17ว่าซั่นว่า <laughs> เพราะว่าแม่ครูไปหาซื้อ19 9เกตลอตเตอรี่บ่มีขาย เดี๋ยวนี้มีบ่9เกตมีบ่น่ะ19มีบ่เออเอาอยู่ซั่น <laughs> เพราะว่าแม่ครูได้อาญะนะคะได้ตั้งแต่17หมู่บ้านได้คักนะคะ1771อย่างละ50ใบหมู่บ้านนี่เอาผู้ใดบ่ทันหยิบจับเอาไว้เด้อ19ว่ะเออ79เออเอาไว้นั่นละสิได้จักล้าน24ล้านบ่โอ้แม่นอีหลียิ้ม4ใบบ่ได้ 24ล้าน
ฝากเนื้อฝากตัวนะเด้อ
<laughs> ฝากนี่ฝากตัวนำเด้ออาจารย์สมจิตว่าบ่ฝากก็สิได้ฝากเนาะเป็นลูกหลานปู่ตาปู่ชีพขาวของเฮานำพาให้ได้เฮ็ดได้สร้างเนาะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่ปู่เพิ่นโพดภาย16นี่จักล้าน18ล้านติโอ้60ล้านแม่เอาเลย
ครับ ครับผม เอา
<laughs> แม่เตียง 16 60 ล้านแล้ววะ เอาแล้วแต่สิเน้นตัวใด แล้วแต่สิเน้นตัวใดนะคะ แต่ว่าที่แม่ครูหยิบจับไว้ก็มี17เพราะว่าเลขแม่ครูมา1กับมา6นะคะติด 1ก็คือ17
ครับผม
19แล้วก็อย่าลืม16ไว้นำเด้อ ค่ะ อย่าลืมเพราะว่า16ออกแล้วออกอีกได้ เพราะว่าแม่ครูฝันว่าแตงโมลืมตัวฝันว่าขี่รถอีแหล่โซตาย61 61ขี่รถหนีโจรโจรสิมาปล้นว่าซั่น <laughs> ขึ้นรถท่านนะคะ161 61เมื่อคืน
ฝัน คิวอยู่
คิวอยู่เนาะ
หมู่บ้านนี่ไปห่างหมองนึงนะครับ ก็มายืนถามยังคู่อยู่ตู้ ATM
อ่า
เอาแม่นอีหลีเด้
หมอหนึ่งนั่งอยู่ในรถหมอหนึ่งเฝ้าตู้อยู่
อ่า
แม่ครู่เขาได้เสียเงินเข้าตู้พอดีเข้าไปยืนอยู่แอบอยู่
อ่า
ก็เลยว่าก็คิดได้เนาะแม่ครู่ก็ กดถือกดผิดก็เลยดึงออกมาเลยบ่ได้เอาเงินเขา
อ่า
พอดีแม่ครู่ย่างหนีวิดแป๊บเข้ากันไปเลย
เพราะว่าขี่รถสวนเล่นผมอยู่ตารางอยู่ใต้
โอ้
อยู่บิ๊กซีนะ
ห้าง เพราะว่าคันรถคันนี้มันคือฝ่าวที่ว่าซั่น
เราก็บ่รู้คือกัน
อืม
ที่เป็นว่า
พอเราก็บ่รู้ได้ว่าเขาไปดักอยู่หั่น
คิดว่าผู้นี้โทรบอกแล้วเขารู้ตัวเฝ้าแล่นมาขึ้นรถขับรถ
ผู้นี้ว่าคือเอาก็ขับรถผิดเลนนะสินะ
จำไว้ด้วยครับอยู่ห่างหมองใดหมองหนึงนะครับ
อืม
นี่ล่ะระวังนะคะมี
รถบอล รถสีบอลท่อนบอลทองสี
ท่อนท่องบ่เป็นบอนท่อน
บอลทองสีประตูนะครับ
อืม
เพื่อนเขา
ระวังให้ดีนะครับ
เอาแล้วเขาบ่ท่อนเด้อ <laughs> เขาเอาหมด
รถสีบอลเงินโตโยต้าสีบอลทองนะครับ
อืม
นั่นล่ะ
มีสองคนเด้อ สีทองจำไว้ได้ดีผู้ใดไปตู้
เดี๋ยวนี้
ATM ระวังให้ดีอยู่ห่างนะครับ
แต่ว่าจำทะเบียนบ่ได้
บ่แล้วเราบ่ฮู้ซ้ำว่า
มันสิ คน คนหนึ่งมันสี นั่งถ่าในรถคนหนึ่งไว้แต่ฉกทรัพย์แล้วก็แล่นขึ้นรถไป
อ๋อ อ๋อ
ดูกล้องได้ ขอดูกล้องได้
เนี่ย
นั่นล่ะ
อิงผมจะให้จับได้อยู่สองคนนี่
จำวันที่
ว่านี่
อืม
ไว้ขอดูกล้อง ได้
บางเทื่อบางที่เนาะเฮาบ่รู้ตัวเนาะไพ่
ครับเตือนภัยเตือนภัยครับ
หาลางเที่ยก็มียามาไปจังซี่นะ หาลางเที่ยเฮาก็บ่รู้ตัวเนาะกดเงินให้เขาหมดจังซี่นะ
อ่าครับผม
ฟังตัว วอนปู่ขอหวยต่อนะคะ อีก จักก่อนลำมื้อนี้หกก่อนเด้อ
แม่นเอาของวอนปู่ขอหวยนะครับ
ครับผม
พี่น้อง FC ทั้งบ้านให้รวยๆทุกท่านเด้อ
ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคา พอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้ให้เบิ่ง แง สาธุเด้อ งัวสิมาให้ผู้บอกแจ้งแจ้ง โอ้ยแจ้งแจ้งฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมาน ได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิง นอเสาหัว มือนี้ลูกมาอธิษฐานมือนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สงสารลูกแน่ ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนาปูนาขอไว้วันทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเข้ามายึดหมดเอาไปจำเป็นปี นี่ก็ติดมลพิษก็มีโรคร้ายราวีให้พระดลบันดาล ขอวันท่านเทวดาทุกเราขอวันท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอพึ่งเจ้าให้นำคุ้มรักษาไต่ลูกฟ้าคนกะโลดอดตายลูกสิลำถวายให้ถูกหวยเข้านี้อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิ่งสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวนอนขอวันท่านเทวาทุกเราขอวันท่านเทวาทุกเราลูกมาขอพึ่งเจ้ามาวอนไหว้เบิ่งแง่ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าขาขึ้นควานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบอย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงม้วยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงม้วยอยู่ดีเพราะบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงหมดสิพาสร้างห่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าขาทิ้งพลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี ขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดี ต่อไปลูกจะสร้างความดี ขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกที ถ้าไม่ช่วยลูกคงม้วยอยู่ดี ถ้าไม่ช่วยลูกคงม้วยอยู่ดี ขอบารมีลูกจะไม่อดตาย ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างร่วมกัน สร้างวันนั้นให้เสริมส่งบารมี สร้างวันนั้นให้เสริมส่งบารมี ลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงนอง ต่อพระองค์ลงนอง อ้าว ผ่าน ฮะ ผ่านไป